รัชนีวันเอ๋ย พี่บ่คิดบ่ฝันเลยว่า สาวิตรีสิเป็นคนแบบนี้ไปได้ เห็นหน้าตาสดสวยงดงามซื่อๆนี่แหละเนาะเพิ่นว่า คนเฮาน่ะหูจักกันแต่งหน้าแต่ว่าบ่รู้ใจ
เสด็จพี่เอ๋ยน้องกับบ่นึกบ่ฝันคือกันว่าสาวิตรีสิเป็นคนแบบนี้ไปได้ มองมองเบิงน่ะว่ามันสิเป็นคนดี
ว่าสิได้อาศัยพ่ายเพิงในพ่ายภาคหน้า
ที่ไหนได้
แต่ว่าสาวิตรีก็มาเหตุให้เฮาผิดหวังทั้งสองคน
น้องก็มาหนักใจอยู่นี่แล้ว
คิดอย่างเดียวตี
หาบางที่แสงว่านี่กลับมานั่นที่เสด็จพี่หูข่าวข้าวน่ะสิเป็นจังได
ก็นั่นแหละ พี่ก็หนักใจอยู่คือกันละน้อง
โอ้ย
จักว่าเสีย
น้อง
แม่เฒ่า
จังใด
ละบ่อยากเว้า
เอ้ย วิทย์จากดงหลงน้ามองตาเหลียวมองปองสียาง
ออกไปแล้ว พี่ก็หนักอกหนักใจคือกัน
เห็นแล้วจังปังขั้นบนหน้าคงเป็นบ้านดอกมูคน เห็นไปสนแก้มไปพาว เห็นปลาเต่าแก้มปลาไหล เบิ่งแหน่เห็นปลาไผ่แก้มปลาอ้อยคงเป็นบ้านดอกมูคน
เสียงคนเบาขึ้นมาในท้องพระโลง
เฮามาเดินทางเขาไปทำหาลูกสาวเบิง
เสด็จพี่ บ่เป็นเสียงทหารกลับมาส่งข่าวเฮาแล้วบ่
มาถึงบ้านเพิ่นแล้ว
มันเป็นจังสั่นก็ดีติ
สองเฮานี่มานั่งลง
น้องก็แฮงขึ้นฮอดลูกหลายหลาย ข่าวลูกเฮากลับมาเนี่ยก็ไข่เนาะ
มาวอนเอิ น
เอา
สองตายาย
ถวายบังคม
สำบายดีผู้ขา
ผู้เฒ่า
สำบายดีตายายเอ้ย ตากับยาย มีธุระอันใดถึงเขามาหอดในเมืองในวังจังสี
ไปจังใดมาจังใด
ไปจังใดจังใด
ผู้เฒ่า
คือจังสีดอกพระองค์ผู้ขาน่ะนำหาลูกสาว
ทำหาลูกสาว
มานำหาลูกสาวเพิ่นมานำผัวเพิ่น
ลูกสาวเพิ่นมาน้ำผัวลูกสาวซื้อจังใดแน่ล่ะผู้เฒ่า
ลูกสาวผู้เพิ่นมานำผัวน่ะซื้อสาวิตรี
ชื่อสาวิตรี
สาวิตรี
ผู้เฒ่าเอ้ย เว้าเรื่องคนสื่อสาวิตรี อยู่ในเมืองพาราณสีแห่งนี้ก็มีอยู่หลายคู่หลายคนทางคุ้มใต้ก็มีคุ้มเหนือก็มี
แม่นผู้เฒ่า แต่ว่าสาวิตรีที่ถามถึงนี่ผัวเพิ่นซื้อว่าจังใดล่ะ
ซื้อบัตรแสงมานี้
ฮะ
แสงมัน
ซื้อองค์ชายแสงมานี้
แสงมานี่
อยู่ในเมืองแห่งใดล่ะผู้เฒ่า
กันนั่นติ
เพิ่นว่าอยู่เมืองสีอหย่างก็ไม่เท่า
เมืองเมืองพาราณสี
โอ้เมืองพาราณสี
ฮะ
เมืองพาราณสี
กับเมืองเฮาลูกไส้เฮาตาเสด็จพี
เคยเห็นมาทางนี้บ่พระองค์เอ้ย
นี่ นี่หมายความว่า ตากับยายเนี่ย เป็นพ่อกับแม่ของสาวิตรีว่าไหม
พอตาค่ำแม่ย่ายเงินเป็นพ่อของ
แม่นละ
พ่อตาคำแม่ยายเงิน
สาวิตรี
อาตามสบายเด้อตากับยายเด้อ
มันบ่เป็นผู้อื่นผู้ไก่ตัวสนะ <laughs> เอาตามสบายเด้อตามสบายผู้เฒ่ามาถือกมองแล้วละ
อาทำตัวตามสบาย นี่แหละคือเมืองพาราณสี
ตอนนี้ลูกสาวผู้ขาอยู่ในเมืองบ่เนาะอยู่ไสเนาะ
อยู่ใส่บ่ได้ลูกผู้ข้า อันสาวิตรีจันสีอยู่ใส่
เสด็จพี่ อันอันคือจังสี่เด้อผู้เฒ่าอันใจดีๆก่อนเด้อใจเย็นๆฟังก่อนอันคือจังสี่ดอกตอนนี้นะสาวิตรีนะบ่ได้อยู่ในเมืองนี่แล้วเด้
โอ้ยเนาะ
ไปใสสันพระองค์
เอ้า
สาวิตรีตอนนี้ขึ้นไปบ้านหน้าตาลคือเก่าหรอตัว
อ้าว
กลับขึ้นบ้าน
ขึ้นไปจังใด
เพราะได้สวนทางกันได้บอก
แล้ว
บ่เห็นจะเถื่อเด้อ
เอา
สิไป
ไป
เฮ็ด
จังใด
จังใดคือว่า
จังไดน้
เนาะบาด
เขามาอยู่ได้ว่างน้ำผัวเพิ่นสนิ
อฮะเนี่ย สิบ่แม่นหลงป่าหลงเมืองแล้วบ่ฮะนี่
โอ้ยมันไปหอดใส่ลูกเข้าหัน
แม่นไปจังใดมาจังใดเฮาคือบ่เห็นเนาะพ่อเฒ่า
คือจังสี่ดอกสิเว้าสู่ฟังเด้อ เรื่องมันเป็นจังสี่ดอกเหตุมันเป็นจังสี่จังคอยได้กลับบ้านกลับเฮือนไป
เป็นจังใดบอกให้ฟังแหน่
ฟังเด้อพอตาค่ำใบยายเงินเราสิเว้าสู่ฟัง มือหนึ่งในขณะที่แสงมานี่ไปสู่ลบสงครามอยู่หัน สาวิตรีกับบ่ลูกคิดจังใด เอิ้นอ่าวคำหอยเข้าไปหาอยู่ในห้อง พอแต่อ่าวคำหอยเข้าไปหา สาวิตรีจังใดค่อยแล่นหลูไปกอดอ่าวคำห่อง
โอ้ย
ฮะ
เลยสิเด้
มันสิเป็นใดจังใดเมเท่าลูกเข้า
โอ้ย บ่น่าเป็นไปได้ดอกเนาะพ่อ
มัน
ตา
มันเป็น
เป็นไป
เฒ่า
เอ้ย
ไปได้จังใดพระองค์
แล้วเด้มันเป็นไปแล้ว
ที่แรกเรากับบ่เสือดอก แต่หากว่าสาวิตรีเขาบ่มีพยานหลักฐานอีหยัง ที่สามารถยืนยันความถูกต้องของเขาได้ สาเหตุนี้เราจำเป็นต้องขับไล่สาวิตรีออกจากบ้านจากเมืองเราไปเพื่อว่าเป็นข้อกระหานิท่าของไทยบ้านไทยเมือง
สาวิตรีไปแล้วนะ
บ่ต้องเสียใจดอกเด้อ สาวิตรีบ่อยู่แต่จันสีก็ยังอยู่อยู่เด้
แม่แล้วพอตาค่ำ
ขั้นสาวิตรีบ่อยู่อยากเห็นจันสีอยากเห็นลูกสาวผู้นี้เด้อยู่ใส่เนาะบัดนี้
อยากเห็นจันสี บ่ได้เห็นผู้หนึ่งเห็นผู้หนึ่งก็สิดีใจ
บ่เห็นสาวิตรี
เอา
อยู่ดอก
เห็นจันสีกับ
แม่
เนาะ
น้องๆก็เอา
ท่านจากสันเอิดจันสีมาต้อนรับ
เห็นจันสียัง
จันสีเอ
เร็ว
ดีเด้พ่อ้เฒ่า
ย จันสี
ภาวินี่นู่นน่ะ
จ้า
ลูกหลาอยู่ทางใด
เนาะ
ฝากของตนมึงดู
มาแม่ลูกมา เบิ่งดูพ่อกับแม่เพิ่นมายามพี่ลูกมามา จันสีเอา
เบิ่งดู
เพคะ
จันสี
สี
ย่างกายมาจังใด
จันสี
ย่างกายมากกับบ่
ลูก
ลา
เหลียวเมืองน้อ
เข้า
เดี๋ยวเบิ่งแน่เป็น
ลูกเอ้ย
ลา
หยังนั่น
จันสี
เอา
พ่อกับแม่เพิ่นมายามตัวลูก
โอ้โอ้
คือจัก
อย่าเหยียบ
จ้า
สี่ดอก
พอเด้อลูกมามาโอ
จัน้สีเอ้ย
ยมาผู้งามเทลูกเข้าเม
เบิ่งดูผุน
งามกว่าเก่าเนาะพ่อเฒ่าเนาะ
พ่อตาค่ำแม่ยายเงินพ่อกับแม่พวกเจ้ามาเยี่ยมมายามเบิ่งดูกระตาของฝากของตอน
อีลา
เต็มกระบุงกระตา หน้าที่ของจันสีนะลูกเด้อ
จ้า
ต้อนรับขับสู่พ่อกับแม่
ไข่มดแดง
แนวใดดีแนวใดแสบ
มาให้
หามาสู่พ่อสู่แม่กิน
เออแนวมันมา
แตงบอนหลับบอนนอนให้พ่อกับแม่เด้อลูกหลาเด้อ
แม่นละลูกดูแลเพิ่นดีๆเด้อลูกเด้อเพิ่
จ้า
พ่อมอบให้จันสีเด้อลูกหลาเด้อพากันเบิ่งพ่อกับแม่ซอยกัน
นมาเมื่อยๆ
เด็ดพ่อเด็ดแม่บ่ต้องเป็นห่วงค่ะเดี๋ยวจันซีซีดูแล
ลูก ดีมาก
จังสันละ
เอง
จังสั้นเด้อพ่อตาค่ำแม่ยายเงินเด้อ
เด้อ
บ่ยาก
คุยกับลูกสาวเอา
พระองค์เอ้ย
มีอันใดก็คุยกัน
เด้อ
ดีใจแล้วล่ะบัดนี้พ่อลูกแล้ว
เด้อบ้านเด้อ ไปอามาเข้าพักผ่อนกันแล้วไป
มาเห็นกันกับลูกล่ะ นอนสะก่อนพักผ่อนสะก่อนเด้อ
ไป
พาอามาเอาปะ
เอาของฝากของตอนให้จันสี
จันสี มาพี่มามาหาแม่
จันสีมาพี่ลูก
พาวินี
พาวีนี่
ละจันสี
พาพาวีนี่ลูก
เอาแม่นพวกเจ้ามาอย่างเนี่ย
จันสี
เอา
อีหลาเอ้ยพ่อกับแม่มาหาป้าเจ้ามาผู้งามกว่าเก่าแต่ลูก
จันสี
เบิ่งดู
พ่อกับแม่เอาไข่มดแดงมาตอนแนวอีหนามักเด้ละ
เอ้ลูกเอาไปให้ลูก
ไข่มดแดง
อะ
พาวีนี่
เอาพาวินี
โอ้ยลูกเฮา
เอาลูกเอา
โอ้
ไข่มดเอ้าจันสีเป็นอย่างโยนกระตาไข่มดแดงทิมลูก
หลา
จันสีบ่มักจันสีบ่เคยกินเอาอีหยังมาสกปรกขึ้นนอนนี่
ลูกหลาตั้งแต่อยู่บ้านหน้าตาลเจ้ามักไข่หมดแดงเด้คำลูกหลา
ไข่มดแดง
นี่
พ่อกับแม่ดีใจกันสีพาวินี่ลูกของพ่อมาเห็นเจ้าแล้วจังสีโอ
ห้ยุดหยุดหยุดหยุด
ยคือบ่ไปเอาพ่อแม่มาลูก
หยุดหยุดใส่พ่อใส่แม่
แต่นี่เดพ่อเจ้าแม่ลูก
ปาดที่โท พวกสูเห็นพวกกูนี่มั่งมี
เอา
แล้วสิมาโตมาเป็นลูกติฮะ
โอ้
จัน
พาไปสิ
แม่นแล้ว
พาวินี่ลูกเจ้า
ละ
พวกกูบ่เคยมีพ่อมีแม่ทุกๆอย่างอย่าง
อีหลาเจ้าบอก
โอ้ย
โอ้ย
สิเว้ย
คือ
แม่
จัน
เหตุพ่อจังสี่ลูก
จะสิไปมาทางไหนกลับไปทางนั้นไป
เออ
พาวินี่
ลา
โอ้ยลูก
จันสี
จะมาจับเขียด
จันสี
เขาเล่นกับพ่อกับแม่ตีลา
อย่าเหตุแม่จันสีลูกแม่ได้มันสิบาปอย่าเหตุลูก
บ่ได้เบ้าเล่นไป
โอ้โอ้ยโอ้ยเอา
เบ้าดีแล้วก็แล้วเบ้าให้แล้วก็แล้ว
ป๋
เออ
ใส่หัวไป
า
มาทางไหนกลับไปทางนั้น
จันสีคือเว่าจังสัน
เมื่อแม่
จันสี
พ่อ
พาวินี
ป่านฟ้า
ทีนี้ก็เฝ้านี้เด้อ
พาเลย
ปัดโธ่
อย่าลืมพ่อกับแม่ที่ลูก
มาโตเป็นพ่อเป็นแม่ได้ยังไงนี่เหรอ
ลงลาวางนอกกลางโอ
มาปิดจังสี่แม่เฒ่าเอ้ยเนาะ
จันเสีย น้ำตาตกลงคอ
แม่เฒ่า
พาดเล่ากืนโน จินเบย
มาบ่สมห้องคิดฮอดคิดถึง
โอ้ยอีเฒ่าโอ้ยโอ้ยเนาะจะเป็น
เอ้ย จันสี
ว่าอีหยัง
เหลือ
อย่าเตะ
เนาะ
เอง
พอข้าแม่ล
ว่าอีหยังเนาะ
เอาโลดเอ้ยู
กอย่าเหตุจังสันดีนะ
ปาด
เมียนี่ออกจากบ้านหน้าตาลเอ้ยบ้านเก่า
ลูกเอ้ยบ้าแล้วเป็นอย่างมาลืมพ่อกับแม่
ลูกคำเอ้ ยหมูป่าเหลา เข้าป่าใหม่ เมลไก่ไก่กะดวนตาม
โอ้ยจันสีอย่าตี
บอกบ่รู้
โอ้
พ่อล
ปัดโท
สีผู้
ูก
ปัดโท
ผาแม่
มึงเจอ
บาป
น้
กูแท้
จันสี
ำแม่กะทองนอเที่ยวป
อย่ามาลำพึงลำพัน
ี
อย่ามาอ้างนั่นอ้างนี่
ลูก
จัดการมัน
ข้ามหลายเหวหลายห้องพ่อแม
แม่เฒ่า
่
เป็นจังสี
นาง ยังมา ได้
ตามบ้านเมืองเพิ่นมา
โอ้
โอ้ยล
ยันูเสีย
ก จันสี
สูสิเมื่อหรือว่าเมื่อนี่ฮะ
คือเห็นขาวอยู่บ้านหน้าตาลเอ้ยบ้านเก่า
มาจับไว้ เสนียด
ลูกโอ้ย
ยามลูกเก็บป่วยไข่มันด่าเจ้านั่นเมือง
เจ้าอย่ามาอ้างอย่ามาอ้างอย่ามาอ้าง
อ่ะ
อย่าเหตุแม่ล
อย่ามาอ้าง
ูกโอ
มือทาง
อย่ามาอ้าง
้ยจันสี
ซ้ายแม่ได้พาทางหัว
มาเหลือใจเด้อลูกจังใดมาเป็นจังสีเนาะ
มือทางขวาแม่ไล่ยุ
มาผสมพ่อกับแม่เลี้ยง
งนอฝูงกิน
สกปรก
แม่เฒ่า
อันว่าปูป่าสิ้นแนวใดเอ้ยแม่ ป้อนมา แม่นี่เลี้ยงน้อยใหญ่แล้ว
เลี้ยงไผ่มึงเลี้ยงไผ่มึงเลี้ยงไผ่
บ่มีคุณแต่รู้
คุณน้อแจ้วแม่บ่มี
แม่เฒ่า
เอ้ยหนู
มาท่วงบุญคุณสิ
ภาวินีลูกหลาน
พ่อตาคำมองดูเจ
ลูกหลานมันจะเป็นบาปเป็นกรรมเด้อครับ
บาปเป็นโตงไดเว้ย ค่อยเห็นหรอก
จันเสีย แนวพอเกียดขันเด่นหน้าจังมาอาลูกปัดเบ้าไปไล่ไห
ลูกหลาจันสี
ม
อย่ามาจับอย่ามาไหวอ้าย
คำเอ่ยคำคุณพ่อแม่เลี้ยงเจ้ามาแต่น้อยเป็นอย่างใดดอกเราหรือ
อย่ามาลำเลือกบุญคุณบอกแล้ว
จันสีมันจะเป็นบาปลูก
บอกแล้ว
เพิ่นว่าคุณแม่นี้
หา
มีอยู่ยี่สิบเอ็ดคุณบรรดามีสิบสองเจ้าสั่งลืมทำได้
รำคาญวะ
หลาจันสี
แต่ก่อนมาเจ้านั่นเนานางน้อยนางเปพ่อกับแม่ก็ยังพอ
บอกแล้วว่าจะมาลำเลือกบุญคุณเฮ้ย
จันสี
จันสี
อย่าขาพ่อตีแม่ลูก
น่ารำคาญวะ
ยามลูกหาย พ่อกับแม่ก็ได้หาย เป็นแนวใด พ่ออาญามาใส่
อย่ามาจับมันสกปรกสกปรก
ไล่มันหนีไล่ไล่มันหนี
หลา
สกปรก
เป้า
จันสี
ได้ยินบ่ได้ยินบ่
หนีเป็นหยัง
เอ้ย
ได้ยินบ่
อย่าตีพ่อตีแม่ลูก
ได้ยินบ่ได้ยินบ่
บัดพอเลี้ยงคันลูกใหญ่ อาศัยไผกะบอดได้ ยายเงินเอ่ยมาสั่งเป็น โอ้ย เหลือใจดี
สีมาเรือหมกเรือใจอีหยังสีมาลำพึ่งลำพันอีหยังฮะ
จันสีฟังลูก ขั้นเจ้าบ่รับพ่อกับแม่คนทุกยากนี่เป็นพ่อเป็นแม่ โอ้แม่ก็บ่อยู่ดอกแต่ให้พ่อกับแม่ขอกินข้าวพ่อมีแห้งเดินทางกลับนะ
ขอกินข้าว
ขอกินข้าวคนละปั่นแน่ลูก
กินข้าวกินน้ำพ่อมีแห้งลูกเอ้ย
ขอกินข้าววะติ ภาวินีน้องล่ะ ไปเอาเอง
จันสี
ถ้าขอกินข้าวแล้วให้กินแล้วต้องใส่หัวไปเข้าใจบ่
พ่อบ่อยู่ดอกลูก
อย่ามาอยู่เนี่ยลูกบ่เนี่ยโอ้ยลูกได้ดิบได้ดีแล้วเนี่ยต้องดีใจเนี่ยอย่ามาเป็นเสนียด
ที่กลับไปบ้าน
ขอกินข้าว
จังไรให้คนมองบ่ดี
กลับดอก
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ขอขอจะได้กินข้าวกับเมื่อดอกลูก
เอาไห้เอื้อยขอกินข้าวเอาไห้มัน
บังเอิญมากัดมันเบิดเด้อ กินข้าวเปล่าก็กินไป
กินให้มันเบิดเด้อ
เอา
เอ
จันสี
อกินกินแล้ว
คนละปั้นเอายาย
กิน
เป็นอย่างคืออยู่ในคือหมาจะรู้
คาบเอาที่ละ คาบเอา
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 คาบเอาแม่
คาบเอาได้คาบ
จันสี จันสีใหญ่
หยุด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 เดี๋ยวนี้จันสี
โอ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้
ซอยพ่อพ่อเนี่ยลูก
เป็นยังไงตายาย มันเป็นจังไดมันจังไดครับ
ซอยพ่อเนี่ยลูก
ไอ้จันสี
จันสีมันฆ่าพ่อกับแม่ลูก
มึงจะมาอายฟ้าอายดินได้มั้ย มึงทำอย่างลงไป มาตีพ่อแบบนี้นี่ มึงจะไม่รู้จักบาปบุญคุณโทษแต่ละฮะ
อ่ะประเดี๋ยวอย่างนี้ล่ะเมื่อกี้ย้ายเราลมกับส้มเราขึ้นซื่อ
น้อมล่ะ
บ่ต้องมาบอกเลยจันสี
ล่มแม่
สางมาเห็ดลงได้กล้าขาพอตีแม่ สางบ่คิดเบิ่งแหมบุญคุณพันชุบเลี้ยงเธอนั่นจังไงมา
ถูกต้อง
อีจันสี มึงสังจ้าหาว่าเอาแน่มาว่า พอกับแม่แต่แต่จึงตีขาดาลง สักมือหนึ่งนารกสิกินสมองมึงจำคำกูไว้ดีอีจันสี
มึงฟังกูให้ดีนะมึงหูปากมึงไปก่อนไป มึงเฮ็ดกับน้องสาวมึงเพราะกูสามคนยินดีร่วมมือนะมึงได้
แมน
แต่ มึงเฮ็ดกับพ่อกับแม่ผู้มีบุญคุณแบบนี้ กูองค์ชายขโมยคนนี้รับบ่ได้
พวกเรารับบ่ได้เว้ย
มึงฟังให้ดีนะเว้ย กูจะได้มึงนี่ไปทุ่นต่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ พวกสูสามคนคนบาปจะมาสู้นี่ จำตัวให้ดีก็แล้วกัน
เฮ้ยกูว่าญาติเว้ย
ไป ไปลูกพ่อสิเมื่อบาทพ่อเด้อเด้อลูกเด้อ
บาปมันเป็นตัวแบบไหนเชิญไปเลยไปเลยไปเลย
ระวังตัวไว้ให้ดีอีจันสี
จ้างเสด็จพ่อเสด็จแม่กับบ่เสื้อพวกกูเฮ้ยซุ่มขี้กาก อืม
สะใจ
เออเห็นบ่ในที่สุดน่ะ มันสิสู่พวกเฮาไปได้จังใด อ๋อ เห็นบ่บาทนี่น่ะเอื้อยเนี่ยกับเบิร์ดเสียนน้ำแล้วพ่อกับบ่มีแม่กับบ่มีอีสาวิตรีก็ไปแล้วต่อจากนี้ไปแสงมันนี่กลับมาเนี่ย
ตำแหน่งพระมเหสีสิเป็นไป สิเป็นไผไปบ่ได้
นอกจาก
นอกจาก เอื้อยจันสี
เอาจังสิน้องหล่ะก่อนที่พี่แสงมันนี่สิกลับนั่นเลยสิพาไปศัลยกรรมพาไปเสริมดังเงาๆเห็ดนมใหญ่ๆเห็ดเชฟบ้าบ้าบ้า ไปไปน้องไปไป
ไปแต่งตัวสวยๆเอ้ย
เร็ว
แต่งตัวแต่งตัว
สุขสำราญมายังทาน สาธุการผู้เกื้อก่อ ขอบพระคุณผู้จดจ่ออดใจรอได้พบแล้วฟังเสียงแจ้วว่าแผ่วมา ขอขอบคุณ ลุงและป้า น้องพี่ทั้งอาวอา เยี่ยมผู้มาแสดงศิลป์ส่วนว่ายินนอดีด้วย สาวคนสวยเชียร์อายชายหมอลำไม่เชียร์แน่ อุตสาซอยได้มองแล พี่คือแน่ที่ลอยน้ำบ่ทันพ่อตะฟังเฟอ เฟซหรือไลน์แฟนทักไปอยู่เรื่อยเรื่อยได้ถามข่าวดอกทางผม ใช้มงคลแฟนประจำว่าบ่มีนอลืมอาย เดี๋ยวนี้ชายนอนแรงขอแรงใจอย่าได้เบื่อ อุตสาซอยเป็นแรงเชียร์ยามขึ้นเมื่อให้ลำจอง ฉลองนิ้ว ออกส่งพร แฟนแฟน การทำศึกครั้งนี้หักสงดำอารมณ์หมาย ชัยชนะเป็นของเราแห่งพาราณสีนี้ เสด็จพี การทำศึกครั้งนี้พวกเขาก็ได้รับชัยชนะ ไอเสือหานนรงค์ก็ได้ตายในสนามรบ
แม่นแล้วธีระเดชช่างเป็นข่าวดีเสียเหลือเกิน ตอนนี้พวกเราทุกคนเนี่ย นำเรื่องราวนี่ไปบอกต่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ว่าพวกเราทุกคนเนี่ยสู้รบกับไอเสือหานรงค์ได้ผลชัยชนะแล้วนะธีระเดชนะ
แต่ว่าเสด็จพี การรบครั้งนี้อำมาตย์ขอด ทหารของเขามีภัยบาดเจ็บล้มตายกันแน่หรอหือ
ทานของเฮาบะ ล้มเจ็บเพียงน้อยๆพะยะค่ะ
ลมเจ็บเพียงเล็กน้อย
พะยะค่ะ
เอิ้นหาทุกคนออกมาดู
เอาทหารทุกคน ออกมา
โอ้ โอ้โห โอ้ยองค์ชาย
เอาทหารเขียว
โอ้ยสอยเนี่ยสอยเนี่ย เจ็บแห้ง โอ้ย โอ้ย
ลบบาดเจ็บมองไหนเนี่ยให้เขียวฮะ
โอ้ยบาดเจ็บขา
เจ็บขา
ครับ
เจ้าไปถืออย่างมากคือเจ็บขาอำมาตย์เขียว
คือจากชีดอกองค์ชายเอ้ย ในระหว่างขาดศึกสงครามอยู่นั่นนะกำลังสู้รบตบมืออยู่ เก้ากับผมเอง แลนลุบโลกลูกระเบิดเลยไปของเชี่ยหมาน้อยล้มขาหักเกเดส
โอ้ย
ดีแล้วที่เจ้าบ่เป็นอย่าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทหารคนนี้
ไอ้ยัง
เจ้าบาดเจ็บอีหยังนี่
เป็นหลายเด้นี่
ว่าเกี่ยวกับสงครามเลยนี่
บ่เกี่ยวกับสงคราม แล้วเจ้าเพศอีหยังมาจึงเป็นสภาพแบบนี้
คอยไปหากินเลย
หากิน ไปเฮ็ดหยังล่ะ
หา แน่อยู่น่ากินคอยลมหลุมเขาขุดกบ
หา ว่าไม่มึงดูซาซาว่าไม่ช้าช้า
ว่าไม่ดู
ลมหลุมเขาขุดกบ
ไม่ยังก็ไอ้ขอด
หล่นหลุมโอ้ภาษาไทยเพิ่นว่าตกหลุมเขาก้นกบพะยะค่ะ
โอ้ยมาฟังยากเถอะเนาะ
อ้าวเราจะเป็นอีหยังเนี่ย
บ่ได้ไปน้ำเขาเลย
บ่ได้ไปล่ะ คือจะเป็นแบบนี้
เป็นกระดันเพีย
กระดัน
ตั้งแต่พอท่านได้ออกไปลบอยู่ปวดขาแห้งเนี่ย
ปวดขา
ไปหาหมอเนี่ย
โอ้พาไปหาหมอ
พาไปหาหมอเนี่ย
บ่เป็นหยังดอกบ่เป็นหยัง เดี๋ยวสิพาไปหาหมอ
ใช่ครับ
สรุปทุกคนน่ะบ่ได้เกี่ยวกับการหลบเลยบ่
บ่มีเกี่ยวกับการหลบเลยพะยะค่ะ
เอาจังซี่ไอ้ขอดนะ พวกเราทุกคนนำข้าวดีเนี่ยกลับไปกราบทูลต่อเสด็จพ่อเสด็จแม่ก็แล้วกันว่าตอนนี้ไอ้เสือฮานาลงมันก็ตายลงไปแล้วนะ
ทูลเสด็จเถิดพะยะค่ะ
รีบกลับเมืองกลับบ้านเถอะ
ออกเดินทางเสด็จพี่
กลับบ้านกลับเมี่ยงพระองค์ชายขั้นไว้จังสัน
ทางเถอะพะยะค่ะ
ไอ้ที่ยัง
นาที่ไก่เป็นมือบ่หวนคืนของเก่า สังขารคนลวงข่าวห่มทอนเข้าบอนไป องค์ชินสีเพิ่นก้าวไว้โลกว่าเทียงเอ็นเอียนวันคืนหมุนหักเปลี่ยนแปลงไป เรื่อย คือกับวาลีน้ำกระแสทานไหลผ่าน นาทีท่านหอมห่วยกะคืนตื่นต่างหลัง ฝนและฟ้าบ่ตกแต่งตามการบ่คือโบราณหลังตั้งแต่เข้าปังจี ประชาชีชาวบ้านใจบ่บานโหดหู ผู้ใหญ่เต่งผู้หน่อยหวังสิยื้อดอกแยงเมือง เหตุการณ์รอบรอบเบืองในและนอกเมืองสยาม เงาสงครามเห็นชาตินับแต่วันเสียนแจง สิเป็นแดงขันลือแล อย่าลงเว เข้าป่า ชาติศาสนา พระมหากษัตริย์สิดำรงเนาะอยู่ยัง ระวังไว้ คู่สุคน พี่น้องเอ๋ย
รัชนีวันเอ๋ย แสงมณีไปสู่โลกสงครามนี่ก็หลายมือหลายวันเข้าไปแล้ว ทหารแม่แต่นายเดียวบ่มีคนมาส่งข่าว พี่เป็นห่วงแสงมณีเสียเหลือเกินเนาะ
น้องก็เป็นห่วงอยู่คือกันละเสด็จพี่
เอาจังซี่ พี่คิดว่าสิให้อามาตย์ไปสืบข่าวแสงมณีอยู่สนามรบรัชนี
ดีคือกันละเพคะเสด็จพี่น้องเห็นดีนำ
วันสิว่า จังสี่เด้อธนามาตย์เด้อ พอเสพวกเจ้าสองคนไปสืบข่าวแสงมณีอยู่สนามรบพวกเจ้าสิทำให้พอได้บ่
น้อมรับพระบัญชาพระเจ้าค่ะ
ดีมากอมาตย์ทั้งสอง
ดีมากลูก
จังสี่ละรัชนีวัน นี่มันก็หลายวันแล้ว
เสด็จพี่แต่น้องก็เป็นห่วงเป็นห่วงเด้ถ้าแสงมานี่กลับคืนมา หูว่าสาวิตรีบ่อยู่บ้านอยู่เมือง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
จากลูกสิคิดจังใด
แสงมณีมาพอดี
อะ
แสงมณีก็มาแล้ว
ที่ณเดชน์
แสงมานี่ลูกหลา
พระเจ้าค่ะ
อมาตย์คอด
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ธีระเดช
พ่อกับแม่เป็นห่วงพวกเจ้าเพิ่งสั่งอมาตย์ไปสืบข่าวพวกเจ้าก็กลับมาพอดี นับว่าเป็นเรื่องดีลูกเอ้ย
เป็นจังใดลูกฮะ
แล้วเป็นจังไงลูกหลา
เสด็จพ่อเสด็จแม่ การสู้รบทำสงครามครั้งนี้ ไอ้เสือหานรงค์มันก็ตายในสนามรบแล้วพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
แม่เราพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เสือหานนรงค์ได้ตายแล้ว
มันช่างเป็นข่าวดีเสียเหลือเกินลูก
ส่วนทหารของเรา ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเดี๋ยวนี้ให้หมอทำการรักษาอยู่พระเจ้าค่ะ
ทหารพวกเราได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยตอนนี้หมอหลวงกำลังทำการรักษา
อ๋อ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ดีมากลูกหลาน
ดีแล้วล่ะลูก
ท่านจักสันพวกเจ้าสุคน ไปพักผ่อนตามอัธยาศัยลูกหลานไป
ไปลูกไปมาเหนื่อยๆนะลูกนะ
เดี๋ยวมือสันวันดีพอสิจัดงานฉลองชัยชนะครั้งนี้ลูก
ปะท่านมาเข้าพักผ่อนเฮา
นับว่าเป็นข่าวดีเนาะเสด็จพี
แม่แล้วรัชนีวัน คิดว่าฝันเลยหาลูกไส้ของเขาสิเก่งขนาดนี้
สาวิตรีไปทางใดเนาะ คือเงียบเถอะเนาะ
เพคะ
ก็เว้นขึ้นกอฟอเสด็จพ่อเสด็จแม่เนาะสาวิตรีนี่
อ้าว
สาวิตรี
แสงมานี่
สาวิตรี
ห้าหูข่าวว่าสาวิตรีบ่อยู่ละเสด็จพีมา
สาวิตรีไป
จังใดมือ
เหนื่อยๆนั่นนะ
ทางไหน
ใดมือหนึ่งแสงเมื่อนี้ตะกรูความจริง
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ
เป่าความจริงสู่ฟัง
แสงมานี่
สาวิตรีไปทางไหนเสด็จพ่อเสด็จแม่
ว่าจังไดลูก
เอาจากสี่แสงมานี่ขึ้นมานั่ง
แสงมานี่
คุยกันกับพ่อสักลูกหลามา
มานั่งกับพ่อกับแม่ก่อนมาลูกมา
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่